อ่ะ กินข้าวนะพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้ามาถึง
นั่งแล้ว เออยายกิน
นี่
เออ ไม่ ไม่อาหารกันนะ
เอา
หัวว่าไปไปไป
กินข้าวเช้า กินข้าวเช้า เดี๋ยวไปล้างมือก่อน พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาคุเอาไว้ล้างมือก่อน
ไปเที่ยวรถ อันนี้ที่ให้เที่ยวนี่ยังใกล้เที่ยว อะไรเที่ยวตัวรถเกลือนะ
เออ
อะไรโรมมาที่นี่
เอาได้เด้อเรดี อ่ะ กินข้าวกินปลาก่อนพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ คึกคักดีวันนี้ โอ้ ครั้งแรกที่มีแบบนี้
เอาขัด
พูดไหนไอ้
ปกติบ่เคยมีได้แบบนี้นะ
คือคืนอีกทีก็ เออ หมดดง จะเอาดีทำไมหมดดงแหละ มาเจอตัวแหละ
คือเสียงเรื่องเดียวครับ คือเสียง
โอ้ มาตั้งกับเบิ้ลนะ
เด้อ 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 บ่เบิ้ลนี่แหละ ติดเพลงอ่ะ เบิ้ลนี่ไหนเพลง เออ เงียบๆ แบบไงอ่ะ เพลงบ่เบิ้ล
เลยลิขสิทธิ์เลย
แล้วแต่ท้องนี่มีประเตือนมัน
โอ้ โอ้ ก็เลิก
ยิงดีกว่า
ตรงมือรัดไหมนะ
เอ้า
เฮ้ย คลุกเลย
ฮะ
คลุกเลย ปู
ปืนเยอะ
ไปนะ อันติดบุ้ง
ได้แล้ว
อันลื่นมาแรง
จังว่าอีกละ
เออ เอ็งยังมากระเบิดอีกสัก
แต่ไปเจ้าตัวปริงนะ
นี่เจ้าเนาะ
โอ้ แม่ไปติเนาะ รอไว้เด้อ เออ ติไว้ อันนี้เนี่ยล่ะ
หมดแล้ว มีบ่อย่างนี้
คือไหม
ไปรับเก็บเสียง
อินซีเลยเด้อ
เออคงไปอ่ะจี
เหมาะก็ไปกับนั่น
ไปกับนั่นเถอะละเออ
ไปกับนั่นเนื้อฮะเด้อ
เด้อเด้อ
ไม่ไหนดิ
โน่
ไหนยอพักไหน
เออ
โอ้ไปกำนันไหน
โอ้ยเยื่องมกกันนะฮะ
ตัวประดัดอะไรปันเลย
เจ้าฮอด
ก็เด้อเนาะ
โอ้กาแฟโรดแฟนแก้วแท้
ดังวัดเดิมมีมากาแฟ
แล้วบอกตัวรับกันเลยเด้
ดองฮะไม่ดองเอ็ดสักนะดองเนี่ยอยู่เป็นไก่เนาะคล้ายๆดองคล้ายๆดอง
มันก็คือเบนเนอร์นะบดเนี่ย
เนี่ยไปก็น่าตื่นเนาะยังไงก็ได้
แล้วนี่แล้วว้าไม่ได้กินไม่ได้กิน
น่าเยอะอ่ะ
เอาเด้อเอาด้วยไหน
เออลองอ่ะกี่เด้อเดี๋ยวอ่ะเมื่อเรื่องนบิน
สะอาดป่ะ
สะอาด
มาเลยทุกคนนะ
สุดยอดสุดยอด
สะอาดมาก
เนี่ยไม่ไปเด้ออีกเหรอที่ไว้ฮะ
โอ้
ไอ้เต้ตดแตกสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย
ในปี
เออขอโทษครับไว้
กินน้ำกันที่เลย
เจอนะเตี้ยอยู่
แล้วพาเห็นได้เป็นไงระวังนะมาเติมแม่ดอกนะ
ว่ากำนันนี่บ่ว่าโกนก็ได้บ่ไม่มีโก้ยนะ
แต่ฮิได้กันฮิได้
รับประกันรถไม่มีโก้ย
บรับบุญบรับประกันเล่นในประเออดอกอะไรอ่อนแล้วแต่อะไรอ่อนเนาะใครประกาศประดอกอะไรอ่อนสมัครอีกที
นักเรียนนักเรียนเนาะตัวช่วยนักเรียน
รับประกันมีเด่น
ตัวช่วยนักเรียนดูโรงเรียน
มารับประกัน
ขากินไหมอันนี้ทอดเอาไปนั่งนู่นนี่ได้แล้ว
ได้ลงไปโรงเรียน
อย่าป้าอย่าเบื่อนู่น
พออะไรกับปันจ้ะ
อย่าเบื่อนู่น
ปีนึงเนาะ
รู้
เลยที่เตอร์โรงเรียนเยอะครับ
เอออย่าเบื่อนู่น
ไม่เลยเนาะ
ป้าเวลามากับเบื่อนี่
เจ้าพอ
เจ้าก็ออกเลย
มาผมกวดเสียบินก้อยกันด้วย
เอาจะมอยเนาะหม้อเนี่ยก็กลางมันนะก็ไปพออ้อเดี๋ยวตอนเหมาะกับบืนเนี่ยก็สิจัง
ในปียังไม่เห็น
พอจะหมอ ยายพลชมนึงอร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยมาก
ยอดเลย
หาย ความอร่อยหายไปไหน
ย่ากันแน่เลย อันนี้เยื่องในคันนะ
เฮียเดือหาคนยึงเฮียเหรอ ไปประจานไปพูดทำไม
เรื่องการเรื่องบ้าน เรื่องการเรื่องบ้านแล้วค่อยเคลียร์กันนะ
เนื้อทอดนะลูก เออ
ยกกันหน้าแท้ฮะ
มาเวทมาเล่าวะมา
เดี๋ยวเรนนะ
ไม่เจอไป
แนะนำ
พอแล้ว
ต่อยบืนขึ้นเล่นนะ
เดี๋ยวพิมพ์ไปก็ออน จะเลาะลงไปซีออน
ไม่รู้แต่ปุ๊บอะ แต่มันรู้แต่
อะไร
เบื่อแท้เลย
เลยเบอร์โคก
เออ เลยเบอร์โคก มันเป็นรถละบาลอย จะไปช่วย ช่วยโก้
อีตุ้ยเราให้มัดมือไป
โอ้โห ด้วย
โคกทำไมโคกดีตาตาอันเดียว
รถไหนล่ะ
ตอนนวดแค่ลงทานนี่นะ
เออ แล้วหัวดังนี่นะ หัวดังเป็นพี่แท้เลยตัว เดี๋ยวไปดัง
ว่าโทรศัพท์ก็ยกตัวไหนตัว เพ่งยกตัวโทรศัพท์
เออ
ตัวตอนอัน
ตอนอะไรเนาะ
ตะบักอา
รถละบาร้อยเนาะ
รถไถละบาร้อย อะไรตีโอนละ 500 หนู อะไรก็หนู
เรียบร้อย
โวไป แกลวงกี่ 200 แกเร่งกี่ 300 แกแลช่วยอ่ะ แกนี่กับแกรถกี่ดอก
มั่งก็เจ้าผู้ที่ 600
เออ ในปอจ้างนั่นไหนนะ
ที่เราเจ้าลูกกระบะอย่างนี้เลย ปะดะกองเราไปเลี้ยงเลย เสีย
อันบืนแบบเนี้ยในโลนไทยนะ เพราะว่า
อันไปเจ็บเนาะ
แลบุญเรียงของไทยพูนเลย แต่เรียงเสมอกัน
เรียว
แต่ก็อีกไหน ให้อีกยัดเบิ้ลเหรอ
ยัดเบิ้ลแล้วก็ให้นะ ไม่จัดมาก็ให้นะ รถในละบาลอยนะ
แต่ว่าเพียงแค่อันนั้นมันไว้เนาะ
อัดรถ
ให้มาเที่ยวแล้วเนาะ
โอ้ อัดได้อยู่ให้กว่าหูดีบักลำ 4 เมตรแล้ว
แล้วแต่ควายอ่อนแล้วซาเล้ง
เอ้า ดัน
ดันก็ลุงหัวดัน
ตะสอนไหน
ดันฟรี
แม่นเหยาะหลักอ่ะ
เหยาะกะลำ
ปะเอละบ่ บ่อีกบ่
เอาว่าคันมาให้สั่งได้กี่แดงเนาะได้
ไม่เหยาะนะ
เรื่องเอี้ยที่อันก็เพิ่มดิเปลือกกะลำงี้เนาะ
เหยาะเด็ก
ก็เก็บด้านมาให้ดิ
เออ เนาะ เห็นเนาะ
ไม่เหยาะเด็ก
เออ
เรามีฝีมือ
ดีกว่าได้
อันยอดเนี่ยดีโต
ฮะ โห
อันปุ๊บ
โอ้ ละคนเย็น
อันปุ๊บเจ้าเด้อ เจ้าเด้อ เจ้าเจ้ารถ
เออ
หาเอา
ในละว่าก็รับ
อะไรกินไปบืนปุ้ยเด้อ ก็เนี่ยเจเต้นล่ะ
มาดูไหม บอกเนี่ย เอาเบอร์มุดตู้เย็น
เข้าบักกะลัง
โจเดอมุ
อะไรด้านนี้บิน อะไรดุดนี้บิน
เดอมุ ซ้ำกินเดอมุ
ไปอุ้ย อุ้ย อุ้ย ที่มือจะอุ้ยก็ไปได้ไหมเด้
กินเหรอวะ
หัวปันตะละหนูเอ้ย หัวไม่ดัง แม่อะไรหัวไปเบะปันจะตามสัมเพะไปเสียไปเจอแล้ว หัววงเวียนไม่ดัง เรเทสอะไรหัวยื่นจะกลับมาปัน บะบื้นเพะกว่า
กินข้าวเลย ข้าวแก่ ไปทำเลย
มาเด้อ เด้อ จะว่า
ก็ลงหัว
เอากูมีกูจ๋อ
รู้ตะ แกไว้แล้ว แกว่าดีบุเวทปะนี่มันปะนางน้อยนะนี่นะ
แก้วเจ้าย่าแม่กำนันนี่ก็ได้
ย่าแม่กำนันก็
บ่เวทเธอนี่มันปะนางน้อยนะ
อำเภออีกต่อ อุ้ย โอ้นะ
เด็กจิ้ม
เอาไปต่อย เดี๋ยวจิ้ม
เดี๋ยวผมได้เปียกก่อนบ่เบื่อ อุ้ย อีเหลืองเรือดิเด้
อายาก็ไปที อายาก็ไปเฮีย
ที่เปอะ คนอะดึงอย่างเดียวเด้ บ่บุญตืดเลยเด้ คนเด้อกับคนเด้อคน นอกก็นอกเด้ ก็ไปแห้งได้ก้อยบึนมาลดเด้
ในตาโรก็กวนกวน บึนเรือ ใส่เครื่อง
โฆษณาตัวรัฐ
เอานะ เอาเบื่อมือ
นี่พอที่จะมีกันเลือก นี่ก็อุ้ยก็ลุกอุ้ยนะ ถ้าบนเลือกกันให้แปะหยักมันตึงกันเลือกกลุ่มธรรมดาไม่เพียนะ
เออ กูไทยเนี่ยตามสบาย
โอ้ เลือกเครื่องบัดสะอีขนาด
อีลำคาญ
แค่มาเจียกาแฟยวงหมดแล้วค่ะ เอ้ย หมดกาแฟยวงเจียป่ะ ไหนอันที่ยื่นเลยดิ ให้มาค่ะ
เลยได้เอ้ย ได้งวดเลย ได้จะมาพูดนะ เคยเด้อ
ให้สิมาเจียป่ะ บอกกันแบบห่างป่ะ เดี๋ยวไปหาตอนให้มาห่างป่ะ ยื่น